สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการแนะนำอนิเมะซึ่งการแนะนำอนิเมะนี้ผมจะแนะนำอนิเมะเฉพาะอนิเมะที่เป็นแนวโรแมนติกอนิเมะที่ผมชอบและอนิเมะเก่าๆสนุกๆนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำอนิเมะเรื่อง Gekkan shoujo Nozaki-kun ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบนะครับคือจะให้บอกไงดีเรื่องอะไรที่เป็นโรแมนติกรักในโรงเรียนเนี่ยผมก็ชอบหมดทุกเรื่องแหละ ผมก็รู้ครับว่ามีหลายคนที่ดูแล้วแล้วก็มีหลายคนที่ยังไม่ได้ดูสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเรามาฟังเนื้อเรื่องกันเลยครับสำหรับใครที่ดูก็ฟังผมไปเพลินๆแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับเรื่องโนซากิคุงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของสาวน้อยที่ชื่อว่าซากุระที่ตัดสินใจสารภาพรักกับนักเขียนหนุ่มมาดเข้มโนซากิคุงนั่นเองก็อย่างชื่อเรื่องแต่ถ้าว่าเขากลับเข้าใจผิดว่าเธอเป็นแฟนก็คือโนซากิเนี่ยคิดว่าซากุระเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเขาเลยก็เลยทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันแล้วก็เมื่อโนซากิพาซากุระมาที่บ้านของเขาซากุระก็ได้พบกับความลับอันน่าทึ่งของโนซากิก็คือโนซากิเนี่ยเป็นนักเขียนการ์ตูนมังงะแนวโชโจใครที่ไม่รู้ว่าโชโจแปลว่าอะไรก็คือโชโจเนี่ยมันเหมือนเป็นเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้หญิงอะไรประมาณนั้นไม่ว่าจะเป็นอนิเมะมังงะอะไรแบบนี้ก็โชโจก็คือเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้หญิง แต่ผู้ชายอย่างผมก็ชอบดูแนวโชโจเหมือนกันนะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยแนวโชโจมันก็จะเน้นไปทางด้านอะไรโรแมนติกใช่ไหมรักในโรงเรียนนั่นแหละคือทำให้ผมชอบไปด้วยไงเราก็มาต่อกับเนื้อเรื่องเลยนะครับในเรื่องเมื่อกี้ก็บอกว่าโนซากิเนี่ยเป็นนักเขียนมังงะแนวโชโจก็คือเขาก็ไม่มีใครรู้หรอกเพราะเขาใช้นามแฝงไงทำให้ไม่มีใครรู้ความจริงเรื่องนี้เมื่อซากุระรู้เธอก็ได้ขอเป็นผู้ช่วยของเขาเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับเขามากขึ้นนะครับก็เรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้แหละสนุกผมพูดเลยเรื่องนี้สนุกแล้วก็บวกกับความตลกไปด้วยซึ่งก็มีตัวละครเยอะแยะเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ไม่ใช่มีเฉพาะโนซากิกับซากุระก็มีตัวละครอื่นๆด้วยนะครับซึ่งมีความฮากันมากๆเลยซึ่งผมก็จะไม่บอกหรอกนะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้างให้ท่านผู้ชมไปดูกันเอาเองนะครับไปฮากันเอาเองไปฟินกันเอาเองมันก็มีฉากโรแมนติกอะไรนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ดราม่านะครับเรื่องนี้ดูแล้วสบายๆชิลๆนะครับโรแมนติกรักในโรงเรียนนั่นแหละใครที่ยังไม่ได้ดูก็ต้องไปดูให้ได้เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้มันก็ไม่เก่ามากหรอกแต่มันก็ไม่ได้จะใหม่อะไรประมาณปีเท่าไหร่ผมก็ไม่มั่นใจอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคครับก็จบกันไปแล้วสำหรับการแนะนำอนิเมะเรื่อง Gekkan shoujo Nozaki-kun ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยสนุกไปดูให้ได้ ไม่ทำให้คุณเครียดแน่นอนครับสำหรับเรื่องนี้สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเลยสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น รอติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
また揺らいでる。嫌いの反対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 は。